สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube CU Radio Channel ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดย ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ ก็ช่วงที่ผ่านมานะคะ หลายท่านก็คงจะประสบปัญหาเหมือนกับป้อนเหมือนกันนะเครียดในเรื่องของโควิดโอ้ยเราจะติดเชื้อหรือเปล่าแต่ณขณะนี้จริงๆเราก็มีความเครียดเพิ่มมากขึ้นว่า เครียดว่าเอ๊ะตกลงเราจะได้วัคซีนหรือไม่ได้วัคซีนกันแน่เราจะได้ฉีดหรือไม่ฉีดวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของความเครียดนะคะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยความเครียดโดยเฉพาะเครียดในเรื่องของโควิดเนี่ยมัน เราสามารถที่จะทำอย่างไรให้ลดความเครียดเหล่านั้นลงได้นะคะไม่นั้นเราก็เครียดตลอดก็ไม่ไหวเหมือนกันวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ดร.หยกฟ้า อิศรานนท์ท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นรองคณบดีคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์ขาไม่ทราบว่าตอนนี้อาจารย์มีความเครียดบ้างไหมคะอาจารย์เกี่ยวกับโควิด
ก็มีความเครียดรายวันเหมือนกับทุกท่านนะคะ เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นกันหลายๆคนค่ะ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์แต่โชคดีเนาะตอนนี้ของจุฬาเราก็ฉีดวัคซีนกันไปพอสมควรแล้วแต่ล่าสุดอาจารย์คะ
ค่ะ
ที่มีข่าวว่าโอ้เนี่ยให้คนลงไป ลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันเยอะเลยแต่ผลสุดท้ายโอ้ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีแบบว่าฉีดได้บ้างไม่ฉีดได้บ้างมันเกิดความเครียดเกิดขึ้นอาจารย์คะจริงๆเมื่อพูดถึงความเครียดเนี่ยเอาทั่วๆไปก่อนนะความเครียดเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดจากการสาเหตุปัจจัยอะไรได้บ้างคะเราคิดมากรับข้อมูลข่าวสารมากหรือยังไงคะอาจารย์
จริงๆมันต้องเข้าใจก่อนนะจริงๆความเครียดมันคืออะไรความเครียดมันเป็นเวลาที่เราพยายามจะปรับตัวค่ะกับสถานการณ์อะไรใหม่ๆที่บางทีเราไม่คุ้นเคยไม่เคยเจอมาก่อน
ค่ะ
หรือว่าเรารับรู้ว่าเฮ้ยมันคุกคามแล้วเรารู้สึกว่าเราควบคุมมันไม่ได้อันเนี้ยมันมักจะทำให้เกิดความเครียดนะคะอย่างสถานการณ์โควิดเนี่ยถือว่าเป็นความเครียดที่มันมีผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะจนตอนแรกเนี่ยในช่วงแรกของการมาของการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ฉับพลัน
อืม
คาดว่าเอ๊ะมันน่าจะจบเร็วแต่พอมันยืดเยื้อมานานๆมันเป็นความเครียดที่มันสะสม มันกลายเป็นความเครียดที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราต่อเนื่องมาแบบปีสองปีแล้วค่ะก็เลย
อืม
รู้สึกว่าเอ๊ะเป็นความเครียดที่ถามว่าสาเหตุมันมาจากอะไรต้องบอกก่อนนะคะว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์มันทำให้การดำเนินชีวิตของเรามันไม่เหมือนเดิมเลย ใช่ไหมคะเพราะพอเราเจออะไรที่มันไม่เหมือนเดิมเมื่อก่อนออกไปทำงานนอกบ้านตอนนี้มาทำงานออนไลน์บางครอบครัวต้องเลี้ยงลูกไปด้วยลูกก็เรียนออนไลน์เนี่ยค่ะอยู่ในบ้านคือมันมีภาระหน้าที่ที่มันเพิ่มขึ้นหรือบางทีที่เราไม่ได้คาดคิดว่าเราจะต้องทำสิ่งนี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราจัดการมันได้ไม่ดีควบคุมมันไม่ได้มันก็ทำให้เราเกิดความเครียดได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืม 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 ค่ะอ๋อค่ะอาจารย์อธิบายได้เคลียร์เลยบางคนบอกเอ๊ะความเครียดเครียดไปมากๆนานๆเนี่ยมันเลยทำให้เราเกิดไปเป็นความเคยชินได้ไหม อาจารย์
ก็ อาจจะไปสู่ความเป็นแบบเหมือนกลายเป็นโรคเครียดได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเวลาที่เราเกิดความเครียดต่อเนื่องสะสมเป็นเวลานานๆเนี่ยค่ะ
อืม
มันก็แน่นอนว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายก็ไม่ดีเนอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่งผลต่อสภาพร่างกายสภาพจิตใจบางทีเครียดเนี่ยแล้วมันก็ลามเราอาจจะได้รับการกระตุ้นจากเรื่องอื่นๆเข้ามาอาจจะทำให้เราเป็นโรคทางจิตแล้วก็ได้อาจจะเป็นเข้าสู่ภาวะซึมเศร้ากลายเป็นโรคซึมเศร้าจากความเครียดที่เราสะสมมาเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะอาจารย์คะก่อนที่เราจะเข้า มาในรายการเนี่ยเราก็ได้คุยกันนิดนึงอาจารย์ก็พอยประเด็นที่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนาะคือปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีความเครียดกับโควิดเหมือนกันคือเรื่องโควิดแต่ไอ้ตัวเครียดมันจะต่างกันใช่ไหมคะอาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงค่ะปีที่แล้วเราเครียดในเรื่องของ
ค่ะ ใช่ค่ะ ปีที่แล้วเราเครียดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไงหลายๆครั้งเนี่ยเราเครียดเรารู้สึกว่าเราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้และมันทำให้เรารู้สึกกลัว
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วความกลัวก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้เราเกิดความเครียดได้ง่ายมากๆเลยค่ะเรากลัวจะติดโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งช่วงแรกๆประมาณปีที่แล้วเนี่ยช่วงประมาณเดือนมีนาเมษาเนี่ยค่ะช่วงที่แบบมาใหม่ๆทุกคนกลัวมากไม่กล้าออกจากบ้านมีการล็อกดาวน์ใช่ไหมคะแต่พอเวลาผ่านไปเรารู้แล้วว่าเราต้องจัดการตัวเองยังไง
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ อืม
ความกลัวลดลงก็เลยเครียดลดลงแล้วเราก็จะได้ยินคนพูดว่าเราการ์ดตกหรือเปล่าแต่จริงๆเราอาจจะเรารู้แล้วว่าเราต้องรับมือยังไงความเครียดมันก็เลยน้อยลงเท่านั้นเองแต่ว่าช่วงเนี้ยมันการระบาดระลอกใหม่ใช่ไหมคะแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นแต่ว่ามันเป็นความเครียดในแง่ที่ว่าเอ้ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้คนกลัวที่จะติดโควิด ระยะเวลาต่อมาคนไม่กลัวแล้วเพราะว่ารู้ว่าต้องรับมือยังไงแต่อยากจะฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันแหละ
อืม
นะคะมา หาวิธีการในการจัดการกับปัญหาอย่างแท้จริงทีนี้
ค่ะ
พอข้อมูลของการฉีดวัคซีนจะได้ฉีดไม่ได้ฉีดไอ้ความไม่แน่นอนตรงนี้ค่ะมันยิ่งทำให้เราเกิดความวิตกกังวล ว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้รับการปกป้อง
อืม
สุขภาพร่างกายของเราอย่างที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่ามันไม่แน่นอนมันเครียดไปหมดเลยแล้วมันบางทีมันไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวเลยนะคะบางทีเราไปเครียดเรื่องของคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่จะได้ฉีดหรือเปล่า แล้วขั้นก็เป็นกลุ่มเสี่ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีความกังวลสูงหนักขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะโอเปิ้ลเห็น
เพราะฉะนั้นประเด็นของความเครียดมันเลยต่างกันเล็กน้อยค่ะ
มันต่างกันค่ะเปิ้ลมันเห็นด้วยกับอาจารย์เลยเนาะปีที่แล้วก็เครียดว่ากลัวจะติดโรคค่ะคราวนี้ปีนี้เราเครียดว่ากลัวจะได้ฉีดวัคซีนหรือเปล่าเนาะฉีดจะครบ2เข็มอีกหรือเปล่านะคะมันก็มีประเด็นเครียดต่างกัน่
ใช ค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งอาจารย์ขาหลายคนพูดมากเลยว่าการรับฟังข่าวสารเนี่ยมันก็ทำให้เราโอ้ยิ่งเครียดยิ่งกังวลมากขึ้นตรงนี้นี่มันมีส่วนมากๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
มีส่วนมากค่ะคือปกติเวลาที่เรากลัวเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะหาข้อมูลเยอะๆมาทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วว่าเราต้องทำยังไงทีนี้พอข้อมูลณขณะนี้มันมาจากหลายๆหน่วยงานใช่ไหมคะแล้วบางทีข้อมูลก็ขัดแย้งกันเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเช้าเป็นอีกแบบนึงกลางวันเย็นกลางคืนเป็นอีกแบบนึงเราก็เครียดเลยว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วชีวิตมันไม่มีความมั่นคงเลย
ค่ะ เออ
มันไม่รู้เลยว่าข้อมูลอะไรที่เราจะเชื่อถือได้ที่เราจะยึดถือและเป็นแนวปฏิบัติของเราอย่างน้อยสักวันพรุ่งนี้หรือว่าสัปดาห์นี้หรือเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เรายิ่งรู้สึกว่าเครียดมากขึ้นกว่าเดิม
อืมค่ะอาจารย์ขามันมีข้อมูลที่บ้านเราบ้างไหมคะอาจารย์คะว่าช่วงตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยมีคนเนี่ยคือมีภาวะความเครียดความกังวลมากขึ้นแล้วต้องไปหาคุณหมอมากขึ้นตรงนี้เรามีข้อมูลบ้างไหมคะ
จริงๆอย่างกรมสุขภาพจิตเนี่ยค่ะเขาก็มีการติดตามเนาะว่าสุขภาพจิตของคนไทยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเขาก็คือสรุปคร่าวๆเนี่ยคนไทยเนี่ยจะเครียดเพิ่มขึ้นเวลาที่มันมีการระบาดแต่ละระลอก
ค่ะ
นะคะถ้าช่วงไหนมันเริ่มลดลงความเครียดก็ค่อยน้อยลงหน่อย
อืม
สถานการณ์เหมือนจะกลับเข้ามาสู่สภาวะปกติแต่ถ้าช่วงไหนแบบ
อืม
ระบาดหนักขึ้นความเครียดก็จะกลับมามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าช่วงระบาดล่าสุดเนี่ยค่ะช่วงประมาณเมษายนเนี่ยความเครียดมันเพิ่มมากขึ้นมากๆเพราะว่า เราคงจะเห็นว่าหลายๆบริษัทเนี่ยที่กำลังจะฟื้นตัวขึ้นมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
สามารถดำเนินธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยสภาพเศรษฐกิจมันเหมือนจะดีขึ้นแล้วกลายเป็นว่ามันหยุดชะงักแล้วบางคนก็อาจจะต้องแบบถูกให้ออกจากงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็ทำให้ชีวิตของเขามันไม่แน่นอน
อืม
มากยิ่งขึ้นเข้าไปด้วยคือบางคนอาจจะรู้สึกว่าอ่ะทำใจปีที่แล้วปีนี้มันคงต้องดีขึ้นแล้วพอมันมาปีนี้มันยังไม่ดีขึ้น
อืม
คนก็รู้สึกว่าท้อแท้ค่ะมันจากที่เครียดว่าเอ้ยมันจะทำยังไงมันกลายเป็นฉันท้อแล้วทำอะไรไปมันก็ไม่ดีขึ้นสักที
ค่ะ อืม ใช่
แล้วมันก็อาจจะทำให้คนเกิดความซึมเศร้าได้ซึ่งไอ้สภาพลักษณะตรงนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่คนวัยทำงานด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ขนาดเด็กวัยรุ่นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่ประเทศอเมริกาเองซึ่งก็เป็นประเทศใหญ่เนอะฉีดวัคซีนกันไปเยอะแยะมากมายแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมีการสำรวจว่าเด็กวัยรุ่นเองเขาก็เจอกับความเครียดความวิตกกังวลมากเหมือนกันในแง่ของ
อืม ค่ะ
คือบางทีเป็นวัยรุ่นเนอะเราก็คิดว่าเอ๊ะเขาคงไม่ได้คิดอะไรมากแต่เขาคิดนะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าเขาจบไปเขาจะไปทำงานอะไรในช่วงนี้
ค่ะ อื
คือมันโอกาสในการทำงานในอนาคตของเขามันดูไม่แน่นอนเอาซะเลยนะขณะนี้เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีในช่วงเวลานี้ถูกไหมคะ
ม ค่ะ
หรือว่าถ้าอายุน้อยหน่อยเนี่ยก็ต้องมานั่งเรียนออนไลน์ปกติเรียนก็ได้เจอกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สภาพแวดล้อมมันก็เปลี่ยนแปลงไปเวลาการเรียนออนไลน์คือเรียนคนเดียวอะค่ะมันไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรแบบเหมือนเห็นหน้ากันจริงๆใช่ไหมคะมันก็ทำให้เรายิ่งรู้สึกว่าเราแยกตัวออกมาจากคนอื่น
อืม ค่ะ
ไอ้ความรู้สึกเหงาความรู้สึกแบบแปลกแยกออกจากคนอื่นมันก็จะยิ่งมีมากขึ้น และยิ่งนโยบายแบบต้องรักษาระยะห่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราไม่ได้ไปติดต่อไม่ได้เจอเพื่อนฝูงหรือ
อืม อืม
ใครหลายๆคนที่เรามีปฏิสัมพันธ์เป็นปกติด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกเกิดความรู้สึกกดดันแปลกแยกเหมือนแบบอยู่ตัวคนเดียว
อืม อืม
ไม่มี แรงสนับสนุนจากคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งถ้าใครแบบ อย่างตัวเองนะคะมีนิสิตที่อยู่ตามคอนโดหรือว่าอยู่หอพักที่อยู่คนเดียวเนี่ยค่ะอาการก็จะน่าเป็นห่วงนิดนึงก็ต้องสอบถามกันตลอดเวลาเป็นยังไงบ้างได้ออกไปข้างนอกไหมได้พูดคุยกับใครบ้างหรือเปล่า
ค่ะ อื
แต่ว่าถ้าบ้านไหนที่แบบอยู่กันหลายๆคนตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงมากเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังดูสักนิดนึงว่าเอ๊ะเรากำลังอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่มันเป็นไปในทางลบหรือเปล่าเราเหงาจนเรารู้สึกว่าเราเศร้ามากจนเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ต้อง
ม อืม อื ม ค่ะ
สำรวจจิตใจตัวเองด้วยค่ะอาจารย์
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอาจารย์หลายคนมองว่าโอ๊ยความเครียดเกี่ยวกับเชื้อโควิดอะไรแต่จริงๆเนี่ยไอ้ความเครียดเมื่อกี้ที่อาจารย์ช่วยกรุณาอธิบายมันคือสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ที่มันต่อเนื่องมาจากโควิดเลยนะคะอย่างเช่นในเรื่องของการเรียนการทำงานธุรกิจเราจะไปหรือไม่ไปคือมันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยเนาะอาจารย์โอ้วันนี้มันก็คือเป็นปัญหาที่ใหญ่มากเลยอาจารย์ขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างคะเอาเริ่มจากตัวเราเองก่อนเนี่ยเปิ้ลเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนตอนนี้เครียดเนาะ
ถ้าเรา ค่ะ
ไม่อยากออกจากบ้าน
จริงๆเราวิธีการจัดการความเครียดนะคะถ้าหลักๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่ไม่กี่วิธีแต่ว่าถ้าเรามองกันแบบกว้างๆเนี่ยมันจะมีจัดการอารมณ์
อืม
เวลาที่มันเกิดความเครียดขึ้นหรือว่าการแต่ว่าปัญหาที่มันทำให้เราเกิดความเครียดนะคะ
ค่ะ อืม อืม
ถ้าสมมติว่าอย่างสถานการณ์เนี้ยเรารู้สึกแล้วว่าปัญหานี้มันดูสะสมเรื้อรังยาวนานแล้วมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะจัดการปัญหามันได้หรือเปล่าถ้าเรากังวลเรื่องฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะมันไม่ใช่เราว่าเราจะไปฉีดไม่ฉีดแหละมันกลายเป็นว่ามันมีวัคซีนให้เราฉีดหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
อืม อา ค่ะ
มันจะกลายเป็นว่าวิธีการที่ดีที่สุดคือจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง
จัดการยังไงคะอาจารย์
นะคะ อาจจะต้องค่อยๆ
ทำใจ
อาจจะต้องมองพยายามมองโลกในแง่บวกทำใจค่ะ
อา
ก็กลับมาสู่สภาวะที่แบบต้องทำใจต้องมองว่าอะไรอะไรก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนอันนี้ก็ต้องเป็นการฝึกการควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะต้องหาถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าอยู่คนเดียวหรือว่าคิดอะไรเองคนเดียวแล้วมันก็ยังทำให้เรารู้สึกเครียดอยู่อาจจะต้องพูดคุยกับเพื่อนคนรอบข้างอะไรแบบนี้เป็นต้นให้ได้ระบายความรู้สึกของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืม อืม ค่ะ อืม
ว่าตอนนี้เรารู้สึกแบบนี้หาคนที่สามารถช่วยให้เราปรับทุกข์ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ
อืม
เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวพยายามจะคิดในแง่บวกแล้วมันก็คิดไม่ได้ก็อาจจะต้อง
ค่ะ
หาคนรอบข้างมาช่วย support เราในส่วนหนึ่งหรืออีกวิธีหนึ่งถ้าเป็นทางร่างกายหน่อยนะคะอาจารย์ง่ายๆเลยออกกำลังกายค่ะ
อืม ค่ะ อา
ออกกำลังกายหนึ่งคือมันทำให้เราเหมือนกับว่าหยุดคิดในเรื่องนั้นๆแล้วก็มาโฟกัสหรือว่าตั้งสมาธิอยู่กับ
อืม
การออกกำลังกายของเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็จะได้หยุดคิดถึงเรื่องที่มันเป็นปัญหาสำหรับเราแล้วเสร็จปุ๊บในการออกกำลังกายนั้นมันช่วยลดความเครียดได้เพราะว่าเวลาออกกำลังกายร่างกายมันจะหลั่งสารเคมีออกมาใช่ไหมทำให้เราสามารถที่จะลดความเครียดลงได้เนี่ยมันก็จะเป็นการทำให้เรารู้สึกว่ากังวลน้อยลงเครียดน้อยลงแล้วเราก็มีสุขภาพกายที่ดีด้วย
ค่ะ อืม อาค่ะก็หันมาออกกำลังกายแทนนะคะแต่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเนี่ยทำให้เปิ้ลคิดเลยว่าจริงๆเนี่ย
ค่ะ
สถานการณ์เนี้ยมันชี้ให้เห็นเลยนะว่ามนุษย์เราก็ยังเป็นสัตว์สังคมเนาะคือยังไงๆเราคงไม่อยากอยู่คนเดียวเราก็ยังจะต้องอยากที่จะพบปะกับคนนะคะถ้าเกิดมีความกลุ้มใจเครียดอะไรต่างๆเราก็ยังต้องการที่จะอยากที่จะพูดคุย กับคนเพื่อนเพื่อที่จะอย่างน้อยๆจะได้ระบายใช่ไหมคะอาจารย์ระบาย
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกของเราถึงแม้เขาอาจจะไม่สามารถที่จะให้คำแนะนำกับเราได้แต่เราถ้าระบายมันก็จะช่วยด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะอย่างน้อยเรารู้สึกว่ามีคนรับฟังว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะหลายๆครั้งอะค่ะเวลาที่คนเรามีปัญหาหรือมีความทุกข์ในใจเราไปคุยกับคนอื่นเราก็ไม่ได้อยากให้คนอื่นมาแนะนำเรา1
อืม
2 3 4 5 หรอกบางทีเรารู้แล้วแหละว่าเราจะทำยังไง
ใช่ใช่ถูกต้อง ค่ะ
แต่เราอยากหาคนฟังมากกว่าว่าเข้าใจเราบ้างไหมว่าเรารู้สึกแบบนี้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ
อืม อา
ก็ต้องการการรับฟังเนอะในช่วงเวลานี้อาจจะต้องถ้ามีใครมาระบายความทุกข์หรือว่าความเครียดของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราสามารถรับฟังได้ก็ช่วยๆกันค่ะก็จะเป็นการช่วยลดความเครียดของคนในสังคมไปด้วย
อืม ค่ะอาจารย์ขาแล้วบางคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าไม่อยากออกกำลังกายแต่ว่าถ้าแบบฟังเพลงหรือดูหนังอย่างเงี้ยโอ้บางคนบอกว่าช่วงโควิดนี่ดูหนังเยอะมากเลยอันนี้มันจะช่วยลดความเครียดของเราได้บ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ช่วยลดความเครียดได้นะคะในการที่เราหาเขาเรียกอะไรคะความบันเทิงจากสื่ออื่นๆแทนอ่านหนังสือหรือว่าบางคนอาจจะชอบนั่งสมาธิหรือว่า
อืม
หางานอดิเรกทำอะค่ะทำสวนเพราะว่าเราจะอยู่บ้านเยอะใช่ไหมคะช่วงนี้บางทีเราไม่ได้ออกไปไหนเนี่ยถ้าสมมติเราต้องทำกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมเพื่อหาความบันเทิง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วมันอยู่กับที่คนเดียวเนี่ยมันก็อาจจะแบบ นะเป็นเวลานานๆมันก็อาจจะทำให้เราเกิดความเบื่อหน่ายได้ง่ายอะค่ะถ้าสมมติลองหากิจกรรมที่แบบทำให้เราได้เคลื่อนที่ได้บ้าง
ค่ะ อืม
อาจจะชั่วโมงนี้ดูภาพยนตร์เสร็จปุ๊บ
อืม
เดี๋ยวเราออกไปรดน้ำหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดบ้านนี่เป็นเรื่องที่แบบวินวินเลยนะคะคือนอกจากจะได้ออกกำลังกายแล้วบ้านก็สะอาดด้วยพอบ้านสะอาดเราก็รู้สึกว่าบ้านมันน่าอยู่จังเลยจิตใจเราก็จะดีขึ้นด้วย
อืม อืม อา ค่ะโอเคอาจารย์ขาบางคนสงสัยเอ๊ะแล้ว มันถึงขั้นไหนความเครียดของเราที่เราจำเป็นจะต้องไปหาคุณหมออะคะอาจารย์ มันมีไหมคะว่าถึง
ค่ะ
point นี้ปุ๊บมันต้องไปหาคุณหมอ
จริงๆแล้ว ดูได้ความเครียดเนี่ยมันจะดูได้สัญญาณเนี่ยมันจะมาแบบเขาเรียกอะไรคะทำให้เราสังเกตได้ง่ายๆนอนไม่ค่อยหลับ เริ่มท้องผูก
อืม ค่ะ
เริ่มรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยหน่ายแต่ถ้าถึงขั้นที่แบบเอ๊ะชีวิตเราเริ่มไม่มีความสุขสิ่งที่เราเคยทำตอนนี้ทำไม่ได้เหมือนเดิมละกิจกรรมที่เราเคยทำเป็นประจำตอนนี้รู้สึกไม่อยากทำข้าวไม่อยากจะกินจนมันส่งผลกระทบ ต่อตัวเราแบบอย่างเห็นได้ชัดแล้ว
อื ม
นะคะเสียการเสียงานหรือว่าเรียนไม่มีสมาธิเอาเสียเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คะแนนสอบทำไม่ได้หรือว่าเรารู้สึกว่าเอ้ย จากที่เราเคยทำได้มาก่อนณขณะเนี้ย ติดตามเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานและเดือน2เดือนเฮ้ยทำไมยังทำไม่ได้สักทีมันเกิดอะไรขึ้นเนี้ยค่ะอาจจะต้องลอง อาจจะเดินไปหานักจิตวิทยาการปรึกษาก็ได้อาจจะยังไม่ต้องเข้าไปหาจิตแพทย์นะคะมาหานักจิตวิทยามาพูดคุยกันมาลองรับฟังระบายความคิดเห็นว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเรา
อืม ค่ะ อืม อืม
บางทีเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมๆเราไม่แน่ใจอะค่ะว่าอันนี้เป็นสาเหตุของความเครียดหรือเปล่า
อืม
แต่บางทีพอเราได้พูดคุยกับคนอื่นคนอื่นอาจจะช่วยเราวิเคราะห์พูดคุยกับนักจิตวิทยาอย่างเงี้ยนักจิตวิทยาช่วยสะท้อนว่าเอ๊ะอันนี้จริงๆเป็นปัญหาของคุณหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าจริงๆแล้วปัญหาของคุณคือสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะทำให้เรามองเห็นแนวทางในการทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะค่ะอาจารย์คะนิดหนึ่งค่ะคือพอจากการที่ได้มีโอกาสคุยกับหลายท่านนะพอคนบอกโอ้ไปหา นักจิตวิทยาปุ๊บเขาก็จะบอกโอ๊ยเขาไม่ได้เป็นโรคจิตนะเลยคือมันยังมี concept อย่างนี้อยู่ไม่ทราบว่าอาจารย์จะสามารถที่จะ พูดยังไงให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้าใจตรงนี้ได้บ้างคะเพราะหลายคนบอกโอเคแนะนำไปหานักจิตวิทยาแต่บางคนก็จะบอกว่าอุ๊ยตายละเรายังไม่ได้เป็นโรคจิตฉันยังไม่ได้เป็นโรคจิตนะทำไมฉันต้องไปหาแต่จริงๆการไปหานี่คือเป็นการแค่พูดคุยเฉยๆไม่ได้หมายถึงว่าเราเป็นโรคจิตหรืออะไรถูกต้องไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะคือจริงๆวิธีคิดแบบนี้มันก็สะสมมาในสังคมไม่ใช่แค่ในสังคมไทยนะคะหลายๆหลายๆประเทศก็เป็นเหมือนกันนะคะว่าเอ้ยบางคนรู้สึกว่าการที่เดินเข้าไปหานักจิตวิทยาเนี่ยแบบเรามีอาการผิดปกติทางจิตหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ
อืม
จริงๆแล้วอย่างนักจิตวิทยาเนี่ยก็คือเหมือนมีหน้าที่ในการที่จะรับฟังปัญหาของเรานะคะแล้วก็อาจจะสะท้อนมุมมองอะไรบางอย่างที่เราพูดมานี่แหละกลับไปยังเราว่าเอ๊ะมันเกิดสิ่งนี้กับคุณ1 2 3 4 5อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าอย่างนี้ค่ะอาจารย์มองว่าจริงๆแล้วสังคมไทยอ่ะก็ยังมีทางออกนะสำหรับคนที่มีความเครียด
ค่ะ อืม
บางคนรู้สึกว่ามีความเครียดไม่อยากไปหาหมอหรือนักจิตวิทยาบางคนก็ไปหาพระแทน
อืม
เข้าวัด
ค่ะ
ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังมีทางออกอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าอ่ะเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่จะต้องเดินเข้าไปหาคุณหมอหรือนักจิตวิทยาแต่เราก็มีวิธีการในการรับมือกับความเครียดของเราไปคุยกับพระฟังพระเทศน์หรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือว่านั่งสมาธิ
อืม
บางคนก็ แย่หน่อยก็อาจจะไปดูหมอดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีที่พึ่งทางจิตใจเพียงแต่ว่าการที่จะทำให้คนเนี่ยหันมาหานักจิตวิทยาเวลาที่เกิดความทุกข์หรือเกิดปัญหาในชีวิตเนี่ย ก็ต้องอาศัยความเข้าใจซึ่งมันต้องใช้เวลาค่ะเราบอกวันนี้ว่าจริงๆการหานักจิตวิทยาไม่ใช่เป็นการตีตาว่าเราเป็นคน มีอาการผิดปกติทางจิตนะเขาก็ไม่เชื่อหรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นความเชื่อที่มันสั่งสมมานานในสังคมไทยถูกไหมคะ
อืม ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเราค่อยๆสร้างความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจริงๆแล้วนักจิตวิทยาทำหน้าที่อะไรแล้วก็หลายๆคนก็สามารถไปหานักจิตวิทยาได้เราเห็นคนนู้นคนนี้ไปหาแล้วก็
อืม อืม
ชีวิตดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
ค่ะ
อาจจะทำให้เรื่องของการที่คนจะเดินเข้าไปหานักจิตวิทยาเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องปกติก็ได้
อืม
หรืออย่างณขณะนี้คนไทยก็จะมีกระแสเรื่องของ coaching ใช่ไหมคะบางคนก็รู้สึกว่าไปหาโค้ช
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
life coach อะไรอย่างเงี้ยแทน
จริงๆไลฟ์โค้ชพวก
พอเรียก life coach คนก็รู้สึกว่า
นี้ก็ เป็นนักจิตวิทยาใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ คือสำหรับบางท่านอาจจะเรียนจบจิตวิทยามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะไปสอบ
ค่ะ
license เพื่อที่จะเป็น life coach
อืม
แต่บางท่านก็อาจจะไปเรียน คอร์สอบรม1 2 3 4 5มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะตั้งตนเองเป็น
อืม
life coach ก็ได้แล้วแต่นะคะอันนี้ก็คือแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลเพียงแต่ว่าพอคนรู้สึกว่าพอมีคำว่าจิตวิทยาเข้าไปอยู่ในชื่ออาชีพคนจะรู้สึกไม่กล้าเข้าไปหาแต่พอเป็น
อืม
life coach เป็นโค้ชเป็นคนแนะนำเป็นอะไรอย่างเงี้ยคนจะรู้สึกว่าสบายใจมากกว่าเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่า
<chuckles>
ไปหานักจิตวิทยากับนักแนะแนวเราก็แบบอ่ะไปหานักแนะแนวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปเล่าให้คนอื่นฟังจะได้ไม่รู้สึกเขินอายมากแต่ว่า
อา
ไอ้ลักษณะความคิดตรงนี้ค่ะคงต้องอาศัยระยะเวลานิดนึงนะคะในการที่ทำให้สังคมไทยยอมรับมากขึ้นค่ะ
อืมใช่ค่ะเปิ้ลเห็นด้วยเลยนะคะจริงๆเปิ้ลก็ได้มีโอกาสนะคะไปลองเนี่ยค่ะไป coaching อะเนาะแล้วเปิ้ลก็รู้สึกเออใช่เออรู้สึกเออเขาก็เออช่วยคล้ายๆกับว่าเออให้มุมมองความคิดอะไรต่างๆกับเราแล้วก็การที่เออไป coaching ก็ดูเหมือน คำมันจะดูแบบว่าอ่อนอะ soft เนาะแต่ว่าถ้าเกิดไปอย่างที่อาจารย์บอกไปหานักจิตวิทยาปุ๊บเราก็จะเออมันรู้สึกแหมพอจิตวิทยามันเข้ามามีคำนี้ขึ้นมามันรู้สึกทำให้เรารู้สึก
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อย
เราผิดปกติแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
พี่เออใช่ใช่ประมาณนั้นสงสัยอาจจะต้องเปลี่ยนคำนี้แล้วล่ะค่ะอาจารย์ <chuckles> หรือเปล่า
<laughs>
<chuckles> เออ
เดี๋ยวต้องทำการศึกษากันต่อไปค่ะแต่หวังว่าในอนาคตสังคมไทยจะเข้าใจเรื่องของจิตวิทยานักจิตวิทยามากขึ้นแล้วก็การดูแลสภาพจิตใจคือหลายคนเนอะดูแต่สภาพสุขภาพร่างกายแต่ว่าลืมดูสุขภาพจิตใจอะค่ะ
จะ ใช่ใช่ค่ะคราวนี้สุดท้ายอาจารย์ค่ะเปิ้ลอยากจะ ให้อาจารย์ฝากอะไรกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้าน เกี่ยวกับในเรื่องของเนี่ยค่ะการบริหารความเครียดนะคะโดยเฉพาะตอนนี้โอ้เราฟังข่าวสารข้อมูลต่างๆเยอะแยะเลยอะนะคะว่าจริงๆแล้วเราควรที่จะทำอย่างไรบ้างอะค่ะสุดท้ายเนี้ยค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้ววิธีการที่จัดการกับความเครียดได้ ดีที่สุดเนอะก็คือต้องดูค่ะว่าไอ้ความเครียดนั้นมันเกิดจากอะไรอย่างที่บอกเนอะแต่ตอนนี้ความเครียดมันมักจะเกิดจากการที่เราไม่สามารถจะไปจัดการปัญหาได้โดยตรงแล้วมันทำให้เรารู้สึกกังวล
อืม อืม
รู้สึกกลัวรู้สึกแบบไม่มั่นใจหวาดกลัวหวาดหวั่นไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องมาจัดการอารมณ์ตัวเองเพราะฉะนั้นพยายามทำอารมณ์ตัวเองให้เป็นทางบวก
อืม
นั่งสมาธิหากิจกรรมงานอดิเรกอื่นๆทำบ้างนะคะไม่ใช่แค่ว่าโอ๊ยวันๆนั่งติดตามข่าวสารตลอดเวลาเลยเนี่ยยิ่งทำให้เราเครียดเลยนะคะ
ใช่
บางคนเปิดมือถือหรือเปิดโทรทัศน์นี่นั่งดูยิ่ง work from home หรือว่าเรียนจากที่บ้านนี่ดูทีวีตลอดเลยฟังข่าวมันก็ยิ่งทำให้เราเครียดนะคะอาจจะต้องติดตามข่าวสารเป็นช่วงๆนะคะอาจจะตอนเช้าทีนึงตอนบ่ายทีนึงตอนเย็นทีนึงอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ใช่ อืม อืม
ให้ระยะเวลากับตัวเองในการทำกิจกรรมอื่นๆบ้างถ้าเรารู้สึกว่ากิจกรรมนี้มันน่าจะนานไปแล้วลองนั่งนึกดูก็ได้ค่ะเราทำกิจกรรมนั้นนานไปหรือเปล่าเริ่มเมื่อยแล้ว
อืม ค่ะ อืม
เริ่มนั่งอยู่กับที่เริ่มปวดหลังอาจแสดงว่ามันต้อง ทำให้เราต้องแบบรู้สึกว่าเราต้องลุกไปทำอย่างอื่นบ้างแล้ว
อืม
เราก็จะได้เบนวิธีคิดของเราไปที่สิ่งอื่นด้วยค่ะแล้วก็สำคัญที่สุดเลยอะค่ะอยากจะให้ใส่ใจกับคนรอบข้างตัวเองมากขึ้นว่า
ค่ะ
อารมณ์ความรู้สึกของคนรอบข้างเป็นยังไงบ้างถ้ามีคนรอบข้างมา แบ่งปันความทุกข์ในใจหรือว่าอยากจะมาระบายอะไรเงี้ยก็รับฟังขณะเดียวกันถ้าเรารู้สึกว่าเราอัดอั้นอะไรบางอย่างเราแก้ไขปัญหาในตัวเองไม่ได้ก็ระบายให้คนรอบข้างฟังบ้างก็จะเป็นการดีค่ะจะทำให้เรารู้สึกว่าลดความตึงเครียดในชีวิตได้ลงค่ะ
อืมแหมต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็น่าเสียดายเวลาก็หมดลงแล้วนะคะพวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ